สแกนดาว พราวดวง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย มีอยู่ลัคนาหนึ่งนะครับที่ชีวิตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นปี2ปีจนมาถึงปัจจุบันตรงนี้ความรักค่อนข้างที่จะจุกจิกสับสนวุ่นวายใจมาโดยตลอดไม่วุ่นวายมากก็วุ่นวายน้อย <laughs> แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยน้อยแหละครับส่วนใหญ่จะระดับปานกลางไปถึงมาก ฟังสตอรี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเฉลยตอนท้ายว่าลัคนาอะไร และลัคนานี้นะครับก็มีเสน่ห์นะ ไอ้คำว่าวุ่นวายความรักเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าขายไม่ออกหรือว่าแม่งเป็นอีปลาร้าค้างเติ่งอย่างนั้นไม่ใช่ มีเสน่ห์ทั้งหญิงทั้งชายแต่ไอ้คำว่าเสน่ห์ตรงนี้แหละนำมาซึ่งความจุกจิกและความวุ่นวาย บางคนมีแฟนอยู่ก็ต้องเลิกลากันไปไปได้กับอีกคนนึงก็มีก็ด้วยเสน่ห์ของตัวเองหรือความเสี้ยนก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆเอา เอ้ยจริงๆมันเป็นเรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นบางคนกระเฮี้ยนกระหือรือมีอยู่แล้วไม่พอไปทิ้งคนนี้ไปเจออีกคนนึงก็มีนะครับนี่แหละที่อยากจะพูดให้ฟังฉะนั้นใครที่เป็นลัคนาที่ผมกำลังจะเฉลยนี่ต้องดูให้ดีนะครับความวุ่นวายยังไม่หมด นะครับการเงินการทองอาจจะขยับดีขึ้นแต่ความวุ่นวายในเรื่องความรักนั้นยังไม่หมด นะครับบางคนเข้าไปเกี่ยวพันกับรักซ้อนโดยที่หาข้อสรุปไม่ได้ บางคนไปเจอกับความรักที่เหมือนกับว่ารู้ทั้งรู้ว่ามันไปได้ประมาณนี้แต่ก็ตัดใจไม่ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเจอกับความรักที่ยุ่งยากและทุกข์ใจ ไอ้ลัคนาที่ผมพูดมาทั้งหมดตรงนี้ความหมายตรงนี้คือ ลัคนาราศีมีน นะลัคนาราศีมีน บอกให้ฟังอีกนิดนึงว่าในช่วงที่ซินแสหมิงพยากรณ์ตรงนี้ก่อนที่จะเข้าเมษายนดาวศุกร์โคจรไปเป็น เกษตรแล้วก็โคจรไปเป็น ปทุมเกณฑ์ด้วยมีนมีเสน่ห์นะทำเป็นเล่นไป นะครับถ้าไปคุยกับใครแบบไม่ได้คิดอะไรหรอกคุยไปอย่างนั้นแหละเผลอๆเข้ามาชอบคุณติดพันคุณและจะยุ่งเอา นะครับมันจะไม่ยุ่งได้ไงถ้าเกิดคุณมีคู่อยู่แล้วแล้วเขาจะเอาจริงเอาจังกับคุณน่ะยุ่งไหมล่ะยุ่งไตหาเลยจริงๆแล้วช่วงเนี้ย มีนเนี่ยจากช่วงเมษาไปแล้วไปปลายเดือนมีนาเข้าเมษาเนี่ยศุกร์โคจรโยกหน้าเป็นเกษตราธิบดีเป็นปทุมเกณฑ์โอ้ยกำลังเซียวเลย นะครับกำลังเซียวเลยฉะนั้นดูให้ดีนะติงไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่บอกเพราะว่าศุกร์ไปอยู่กับเกตด้วยช่วงนี้กำลังเอ็กเลย <laughs> เอ้ยจริงๆผมจะพูดอะไรที่ชัดเจนเสมอนะครับฟังแล้วไม่ต้องไปแปลเยอะหรอกกำลังเอ็กเลยกำลังเซียวเลยช่วงนี้นะไปดูให้ดีแล้วก็เสน่ห์แรงด้วยถ้าไปจีบใครหรือไปแอลใครหรือเข้ามาแอลคุณถ้าเคมีตรงกันนะโอ้โหจะได้เสียกันโดยง่ายบอกไว้แค่นี้แหละไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับใดนะครับที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่สามารถนะครับแอดไลน์นะครับไปทางกลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงเขาใช้ชื่อว่า hora hora 24นะครับไปสอบถามลัคนาราศีของตัวท่านเองได้เลยนะครับผมจะบอก ID Line ให้ ID Line ก็คือ Line แอดต้องมีแอดนำหน้านะครับ HORA HORA แล้วก็24ทวนอีกครั้งนะครับแอดนะครับ HORA HORA 24นะครับไปถามเขาว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปตามสิ่งที่เหมาะที่ควรเพราะว่าเขาก็หาให้คุณแล้วคุณก็ เอาไปใช้เป็นพิมพ์เขียวเป็น guideline ได้อย่างดีแล้วก็เขาหากันแบบ manual เลยนะครับถูกต้องแม่นยำก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้ เงินทองไหลมาเทมาทุกวันขอให้มีความสุขสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า เลขเบอร์โทรศัพท์มงคลนะครับที่ให้ผลดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเรื่องสัมพันธภาพเรื่องการมีคู่ จริงๆแล้วมันมีอยู่หลายๆหมวดหมู่ด้วยกันนะครับที่จะมาเสริมดวงให้กับผู้ที่ใช้ได้ ผมเห็นเบอร์โทรศัพท์ของหลายๆคนนะครับที่ความรักส้นตึกอย่างยิ่งไม่สมหวัง นะครับบางคนคบกันมาตั้งนานแล้วสุดท้ายถูกเททิ้งเป็นน้ำล้างชาม <laughs> ฮ่าๆนะครับ พอเห็นเบอร์โทรก็บอกได้เลยอ่ะนะครับหลายคนน่ะก็มี6 7เข้าไปใช้อย่างเงี้ยหลายคนก็มี0 6อย่างเงี้ยบางคนก็มี3 7แล้วก็6พ่วงเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยนี่คือการยกตัวอย่างเพียงส่วนย่อยนะครับที่บ่งบอกถึงความไม่เป็นมงคลในเรื่องของสัมพันธภาพเรื่องคู่ครอง นะครับผมเห็นมาเจ้าไหนเจ้านั้นเลขแบบนี้ล้วนแล้วแต่ส่งผลในด้านลบเกี่ยวเรื่องของสัมพันธภาพเรื่องความรักทั้งสิ้น ผมมีเลขบางอย่างนะครับที่อยากจะแนะนำให้กับทุกท่านที่ได้ชมนะครับ YouTube Channel ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับช่วงสแกนเบอร์โทรกับซินแสหมิงตรงนี้ อยากให้ท่านลองหาเลขพวกนี้มาใช้ดูนะครับมันดีมากแล้วก็มันเฮงมากผมแนะนำให้ใครหลายๆคนเอาไปใช้ก็ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลงสัมพันธภาพไปในด้านที่ดีทั้งสิ้นเอ้ยแม่งประหลาดอะไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ มันแปลกแล้วก็ประหลาดจริงๆถ้ามีโอกาสหาเอาไปใช้เถอะนะครับ ต้องบอกก่อนว่า3ตัวแรกผมไม่ใช้นะครับผลรวมผมก็ไม่ใช้ เลขที่ผมจะหยิบยกมาเป็นตัวอย่างตรงนี้นะครับอาทิเช่น x x x นะครับ x x x 424นะครับ424 6 3 6 6 4 2 4 6 3 6 6อันนี้ยกตัวอย่างนะคุณจะเห็นว่าเลข3ไม่ค่อยโอเคนักปกติแล้วแต่3ถ้ามาอยู่กับ6แล้วกลับที่จะดีกลับที่จะเป็นเลขที่เสริมเสน่ห์นะครับกลับที่จะเป็นเลขที่ทำให้คุณนั้น success ในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นส่วนไอ้424ที่ผมบอกว่าทีแรกเนี่ยมันเป็นเลขที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับมาดูอันหลังนี่คือ6366เนี่ยดีมากอ้าวอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ x x x 6 1 6 4 4 2 2 ฮ่าฮ่า x x x 6 1 6 4 4 2 2นี่ก็เป็นการผสมตัวเลขที่ดีนะครับ4ตัวท้ายเลข4กับเลข2เป็นเลขคู่มิตรระหว่างดาวพุธกับดาวจันทร์ดาวจันทร์กับดาวพุธส่งผลดีมากในเรื่องความรักก็อย่าได้แปลกใจที่คนใช้เลขลักษณะนี้แล้วถ้าไม่มีคู่ก็มีโอกาสจะมีคู่ถ้ามีความรักอยู่แล้วความรักแม่งไม่ดีสัมพันธภาพไม่ดีเปลี่ยนมาใช้เลขพวกนี้โอกาสที่จะ ได้รับความเป็นมงคลของเลขเข้าไปเสริมดวงความรักก็เป็นไปได้อย่างดียิ่งหรือใครก็ตามนะครับที่ รู้สึกว่าตัวเองขาดเสน่ห์หาเลขในกลุ่มที่ผมบอกตรงนี้ไปใช้ดูโอ้แจ๋วจริงๆอันนี้มายกตัวอย่างให้ฟังกันนะครับมีโอกาสหามาใช้ซะนะครับซินแสหมิงไปก่อนนะครับกับช่วงสแกนเบอร์โทรกับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยฮ่าฮ่าไปก่อนแม่สาวน้อยสวัสดีครับ